สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน ถึงงานแล้วนะคะ ไปคือรวยแท้
รวยคือจังหยัง
คือรวยแท้
แต่ควบอยู่เงิน
โอ้ เออ คือรวยแท้ คือรวยแท้ โอ้ยเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วพี่ เขาจะถามว่าเอาเงินสดเงินโอนอยู่นั่น อันนี้น้องแพรนะคะกำลังตากอะไรลูก
ตากชุดจ้า
โอ้สิ้นแดดเดียวบ่
เหม็นคือขี้ม้าแห้งเขาจะนั่งวายหัวตะตายอยู่
ชุดอุ้ยอะไรตายใส่ลังไหมลูก อะไรตายใส่ลังไหมน่ะ อ๋อไม่มีเนาะกลิ่นชุดเนาะ <laughs>
ก็ดีหัวตะตายอยู่เหม็นคือขี้ม้าแห้งว่ะ
เปียกค่ะเมื่อคืนเฮาพอฝนค่ะ เราเต้นตากฝนตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายนะคะ
ถ่ายอีหลี
เออ
แต่ใครเนี่ยได้ตากแล้ววันนี้
เมื่อนี้ก็เลยมีแดดค่ะพักกันได้ตาก บ่ต้องสงสัยนะคะว่าแดนเซอร์ซักชุดจังใดบ่ได้ซักค่ะ ตากแดดเอาค่ะ บ่มีเวลาซักเด้อค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็กระเทยเฒ่ากำลังตากชุดอยู่ค่ะ
ชุดบ่ต้องซักเองมาเบาจือน้ำฝน
โอ้ถึงน้ำฝนเนาะว่าได้ซักเอง ถึงฝนปุ๊บเราก็เก็บเห็ดไปแกงเนาะค่ะเนาะ เห็ดจะขึ้นตามนี้นะคะ <laughs>
อย่ามานี่เด้อ นิสัยบ่ดีด่าน
อะไรแม่
ของแม่เฮ็ดละโง่
ไว้ ของแม่ไม่ใช่เห็ดละโงกค่ะ เห็ดเพิง
เอาอีกต่างหากกันบ่
เห็ดเพิ่งเทา
เห็ดเพิงเถาอีโก้อันสั้นโก โกกูไม่ได้ว่าอย่างสั้นได้โก <laughs> เขียวออกป่ะ <laughs> ผ่าน แม่อีสานมาแล้ว มึงสั่งยานค้นแถวพนะ เออ ไปดูจัดการดูแม่
ไม่กลัวเหรอ กลัวเหรอ เป็นเรื่องปลาคงนะ
โอ้ยโอ้ยว่ายางไปทางพูดดอก เพิ่นเปิดเพลงกัน ทายอันนั้นมันนี่แหละเนาะพี่น้องอัน เมื่อคืนเฮาพอฝนค่ะ กาตากสาดเนาะนี่นี่นี่ตากสาดตากหยังกันไป เปียกเบิดค่ะ เจอฝนอยู่อัน บิ๊กซีเพชรเกษมเมื่อคืนนี่ นี่ก็พากันตากของตากหยัง ส่วนมากสิเป็นสาดเนาะที่เปียก ชุดเต้นก็บ่ปานใด ก็เป็นสาดครับตากอยู่นี่ ของกากับรองเท้าตากอยู่พู้นรองเท้าเต้นเปียกเมื่อคืนนี้
เป็นห้องน้ำใหม่ยัง
ห้องน้ำใหม่อะไร
ห้องน้ำใหม่น่าเข้ามากเลย
ห้องน้ำใหม่ที่ไหน 1,000 ไร่นี่เหรอ
ว้ายหนึ่งไม่ใช่พันไร่แล้วค่ะพี่นะ เกินพันไร่แล้ว
ห้องน้ำพันไร่นะคะวันนี้ จับจอง
จับจองมองไหน
จับจองได้นะคะ ไม่ต้องจับจองค่ะ ไปตรงไหนก็ได้เลยค่ะ
ตรงโน้นน่ะหน้าเข้าคือจุดก้า หนูแม่หนู
ไก่แท้
หน้าเข้าหน้าไปเล่นอ่ะบางถังอ่ะ
ไก่โพด นี่เนาะ ตากชุดกันค่ะตอนนี้ แดนเซอร์โอ้ยมื้อนี้แดดดีหลาย แดดคากแดดแน่ก็เลยได้พากันโดยโอกาสตากชุดครับมื้อนี้ หลังจากไปกทมเราเจอฝนกันนะครับ อันนี้ก็สุดเจไลเนาะนี่ก็ตากเครื่องแดดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ประมาณ17อ่ะ
ของแม่การนั่นเอง
เออของแม่การ ของไผก็ถือฝนเบิด มันก็บ่ได้ตกแฮงเด้แต่มันตกทั้งคืน ตากชุด อันนี้ก็บ่แม่นสะโพกนะคะ อันนี้ก็ตับหมูนะคะเนาะ <laughs> ของกากะซุ่มๆค่ะ ฉีดน้ำหอมไปแล้ว ฉีดน้ำหอมแล้วก็ พึง เบิร์นทุบยังว่าทุบมือเอิญนี่ เออ ทุบบอลเล่
เปียก
เมื่อเป็นเด้เพราะว่าแบกร่าง
อยากแห้งขาววันฝนตก
มือแรกผู้ใดมาจับมือลูกเต่ากระดุมจ้อยกันเอาเด้อโอจ้าเอาลูกเต่าผู้ใดกระดุมจ้อยกัน มันอาจสิหอมเนี่ยจักหน่อย
แม่ว่าฝนตกเปียกแห้งแต่เปียกเลย
เปียกของพี่ก็บ่เปียก
มันเปียก มันเปียก
เอาไดเป่ามันยังฟู
ไปตากใส่แดดนะข้าวเดียวน่ะไปหอยไปเต็มที่เขาเจ้าเนี่ยไป นั่นนั่นนั่นชาเต็มบ่ของหมูป่า เพื่อนเต็มบ่เนี่ย
มื้อนี้กับบรรยากาศดีแน่จังน้อยครับ แดดอยู่แต่ว่าก็ลมอากาศเย็นอยู่ครับ
เดี๋ยวมันจองเห็นบ่
ปากเน่าตาย
เป็นเรื่องของมาบอกเนาะ
บอกแค่
นี่แม่ข้างในนี่แม่นี่แม่
เครื่องเล็กนี่แม่
บ่แม่นั่นรถเพิ่นเด้นี่นี่ นี่เล็กข้างใน
มึงแนมเห็นแดดบ่มึงก็เอาใส่แดดมองได้แดด
มันแดดนี่แม่
ลูกถึงน้ำเล็กเอออะไรนั่นแหละมันจะถือแดดแล้วนะ เออ แล้วจะเฮ็ดปีกันหลายใหญ่
โอ้ยจังไดจังสิลดได้ปีโป้ง
มันว่าอะไรหรอจะไม่ได้ซื้อเพิ่ม
ซื้อยาลดความอ้วนมากินอยู่
เหลืองไม่หอดรถบัสสีส้มเพราะว่าสิพาไปนอนรถบัสสีส้ม เดี๋ยวเพื่อนเอาขี่รถบัสส้มเมื่อ รถบัสห่างอยู่กลางโคก พี่ดิเชียร์ขี่เครื่องบิน
อ่ะ โอ้ยบ่ได้ย่างไปเบิ่งเครื่องบินเลย
เพิ่งเห็นไปนอนอยู่ใต้นั่นแหละโรงเรียนนี่เย็นเย็นเออ
บ่
เพิ่งเห็น คาเฟ่กับมีเด้พี่ก็
มีคาเฟบ่
มีคาเฟ่เยอะมากนะ แต่ว่าบ่ได้ไปกินดอกมีแต่สามไปกิน
อันนี้ล้างแทบ
สามว่าเบิดเงิน300 400มันจะกินสี่แก้วห้าแก้ว
มื้อนี้ก็ไปกินอัน
แต่ยังว่าไปไม่กินแล้วเนาะ
ก่อนออกมาก็ไปกินตำเจ๊ตอกแตกมา
อันนี้เครื่องแท้ติ
หืม เครื่องเทศแต่ว่ามันใช้งานไม่ได้แล้วแต่ว่าคาเฟ่ข้าง
เขาไม่วิ่งแล้วไงไม่ใช้งานแล้ว
บนติดหม่องเขาอยู่ไปชมไปเที่ยวเนี่ยอาจจะไปเที่ยงแบบ
เสียบัตรอยู่บ่
บ่ฮู้ น่าจะแต่ว่าเขาอยากให้เราเปิดไงเขาจะปิดปรับปรุงก็เลยขึ้นไปบ่ได้
ขายก๋วยเตี๋ยวตรงนั้น
เย็นเย็น
เนาะเฮ็ดเป็นคาเฟทางเทิงเนาะ
น่าจะแม่นเด้น่าจะแม่น
ขายของขายหยังเทิงเครื่องบินแหม
เจ้าเที่ยวอยู่ครับ โอเค พี่น้องที่ถึงท่ายางมันแต่ในที่นี้แต่มาเบิ่งบรรยากาศการตากชุดของน้องๆแดนเซอร์นะคะต่างคนกับต่างเริ่มทยอยเอามาตากใจเย็นนะครับเพราะว่าบ่เคยเจอฝน
ตากชุดเสร็จแล้วนะครับวันนี้ ไปเฮาสิไปอั่นขนแล้วเด้บัดนี้ ล็อกลูกชายก็บ่ได้จัดครับเนี่ย ทักถามแล้วบ่ทันได้ตอบสงสัยนอนอยู่ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อมาฮอดงานแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศในงานซื่อบ่มีหยังก็แค่ พากันตากชุดตากหยังเนาะเพราะเมื่อคืนเราโดนฝนโดนอะไรเมื่อคืนกาก็เกือบเป็นไข้ก็เลยกินยาลัดไว้มีอาการปวดหัวเพราะว่าเต้นตากฝนตั้งแต่เพลงแรกจนฮอดวินาทีสุดท้าย เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องเด้อจะปิดวงแล้วให้กำลังใจกันได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย